Gen gap สำหรับกูมันไม่มีอยู่จริงในมุมกูคือตอนที่เราเป็นเด็กอะเราก็จะรู้สึกว่าเรามีช่องว่างสำหรับผู้ใหญ่ไอช่องว่างนั้นมันเกิดขึ้นเพราะว่าผู้ใหญ่เขาผ่านวัยของเรามาแล้วไงแล้วเขาก็ไปโฟกัสกับวัยของเขาแล้วมันก็เลยเกิดที่ว่าพอเราออกจากการกับสิ่งที่เราสนใจเมื่อตอนเด็กและสนใจในสิ่งที่เราควรจะสนใจเมื่อตอนโตพอมันหลุดออกจากวงนั้นไปแล้วอะก็หลุดไปแล้วเว้ยตัวกูเองกูมองย้อนกลับไปเวลาที่เราเป็นเด็กเราก็จะหาอะไรสนุกสนุกพอมันเริ่มโตขึ้นเราเริ่มคิดว่าวันนี้จะออกกำลังกายที่ไหนข้าวเนี่ยเราจะกินโภชนาการอะไรบ้างพอเราลดโฟกัสออกจากเกมแล้วมาเพิ่มโฟกัสให้กับเรื่องสุขภาพเพราะว่าเราก็อายุมากขึ้นทุกปีแล้วเด็กที่มันยังอยู่ในวงการเพิ่งจะเข้ามาวงการจะกินนม
อ่า เออ
เปลี่ยนขึ้นมาเข้าไปวงการเออวันนี้ฟังเพลงอะไรดีเพลงมันก็ develop ของมันไปในทุกช่วงปีเพียงแต่ว่าโฟกัสของเราอ่ะมันออกมาจากตรงนั้นแล้วมันเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมีช่วงที่เราไม่ได้ตามนะจาก พี พี เอ พี มาเป็น Skibidi Toilet เมื่อไหร่วะ
เออ
แล้วพอเราไปฟัง Skibidi Toilet เขาฟังเด็กพวกนี้มันฟังเพลงอะไรก็ไม่รู้ทางทางที่ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาก็จะมีเพลงที่เขาฟังตอนร้องเล่นเต้นระบำเล่นม้าก้านกล้วยพอมาเจอเราฟัง พี พี เอ พี เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราฟังเพลงอะไรกูรู้สึกว่ามันก็คืออย่างเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าเราเอาตัวเองอะออกมาจากสิ่งที่เราโฟกัสตอนเด็กไปแล้ว
อ่าเขาก็ไม่เข้าใจ